สุภาพบุรุษคนนี้อยากแต่งงานกับน้ำใส เลยไปซื้อผ้าไหมผืนหนึ่งมาให้ตัดชุด และสัญญาว่าจะรักฉันตราบลมหายใจสุดท้ายของเขา ผ้าไหมนั้นเป็นผ้าทอยกดอกจากลำพูนในผืนประกอบด้วยผ้าเกลี้ยงสำหรับตัดเสื้อและผ้าลายมีเชิงสำหรับตัดกระโปรงสีแดงสวยถูกใจมากถ่ายรูปด้วยฟิล์มอะไรก็ได้ภาพน่ามอง เรียกว่าผ้ายกนั้นมาจากวิธีการทอที่ยกเส้นไหมให้เชิดขึ้นบางเส้นแล้วพุ่งกระสวยผ่านเกิดเป็นลวดลายนูนอยู่บนเนื้อผ้า ผ้าไหมนี้ราคาสูงเราอยากตัดเป็นชุดที่ใส่ไปงานอื่นได้อีกไม่ใช่ชุดเฉพาะสำหรับงานยกน้ำชา ดังนั้นแบบชุดคงเรียบง่ายพิลึกช่างตัดเสื้อที่ตัดชุดเรียบๆออกมาตราตรึงได้ต้องใส่ใจรายละเอียดอย่างที่สุด จังหวัดฉะเชิงเทรานอกจากมีวัดสวยกับมะม่วงอร่อยแล้วยังมีช่างตัดเสื้อในตำนาน คุณแตนเกิดปีพุทธศักราช 2498 เมื่ออายุ 18 คุณพ่อพาไปฝากเรียนตัดเสื้อกับร้านเล็กๆในจังหวัด พบว่าตัวเธอชอบตัดเสื้อจึงนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพมาเรียนต่อที่โรงเรียนสอนตัดเสื้อ เริ่มเปิดร้านปี 2522 รับตัดชุดเจ้าสาวเป็นหลักช่วงที่ร้านรุ่งเรืองมากมีช่างตัดเย็บนั่งเรียงกันนับ10 คนตัวคุณแตนได้นอนวันละชั่วโมงปัจจุบันหายซ่าลงมาหน่อยรับตัดชุดสุภาพสตรีค่ะ ขั้นตอนการตัดชุดเริ่มต้นที่การตัดสินใจเลือกแบบ จากนั้นวัดตัวอย่างละเอียด แล้วสร้างเสื้อขึ้นมาจากกระดาษก่อนเรียกว่าสร้างแพทเทิร์น ขั้นนี้ต้องอาศัยประสบการณ์แปลงจากตัวเลขมาเป็นตัวเสื้อ แบบกระดาษใช้วางบนผ้าจริงของเราช่างผู้ละเอียดเธอวางโดยดูลายให้ตรงกันตามรอยต่อของผ้า ผ้าไหมที่ตัดตามแพทเทิร์นแล้วนำไปอัดกาวให้ผ้าอยู่ทรง และใช้กระดาษลอกลาย นี่ ลอกแบบลงผ้าเป็นเส้นการเย็บ ชิ้นผ้าถูกส่งต่อให้ช่างเย็บฝีมือเยี่ยมเธอใช้จักรอย่างชำนาญ มีฝีเข็มประณีต หลังจากลองชุดและแก้ไขจนเข้าที่ ก็สำเร็จเป็นชุดไทยจิตรลดา เสื้อแขนยาว คอกลมมีขอบตั้งน้อยๆ สำหรับใช้ในงานที่ผู้ชายแต่งเต็มยศ สวมใส่ได้สง่างามเสมอ ไม่มีล้าสมัย